โอเคครับสำหรับช่วงผม GZT Review นะ วันนี้จะมาเปิดแพ็คสำหรับคนงบน้อยนะฮะ ก็คือผมนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้มันมีโปรโมชั่นแลกเชลนะ ซึ่งผมก็แลกเชลมานะครับ แล้วก็เปิดได้นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ตัวนะครับ นี่นะฮะบอสเมอร์นะบวก3 23 ล้าน แล้วก็นี่นะฮะไมคอนบวก5ฮะ ตอนเปิดได้นี่ 130M นะฮะ ตอนนี้ราคาตกเหลือ 88M แล้วนะ ก็ถือว่าคุ้มนะอย่าลืมเป็นรีบเป็นแลกกันด้วยนะครับ โอเคฮะเรามาเปิดเลยฮะ ก็ผมแลก2ครั้งก็ได้10,000 cash นะฮะ ก็นะครับเดี๋ยวมาเปิดอันนี้นะฮะ อัน สำหรับคนงบน้อยๆ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหนวะ นี่แหละครับ Limited Edition นะฮะ หมดเขตที่ 26 นะฮะ กล่อง 20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจัดนี่นะฮะ 5 กล่องนะฮะสำหรับงบน้อยๆไปก่อนไป โอเคฮะ ลุยเลยครับ ไป เดี๋ยวอธิบายก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคฮะ ก็จะมี top 300 200 1 top 100 top 50 top 30 top 3 top 1 แล้วก็ 1 ชื่อบวก5นะฮะ ปี 10 WC หมดเลยนะครับ 1 แพ็ค 1 ชิ้นนะฮะ โอเคครับ ลุยเลยครับ 100 บาทขอเกิน ไม่รู้ดิ ตอนนี้ไม่รู้ราคานะฮะ เอ้ย เอาว่ะ top 30 ครับ ใช้ได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดมาจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห top 300 ก็มา ได้ top 100 top 200 นี่ถือว่าโอเคนะฮะ top 100 ครับ top 3ดิ มีปะ top 200 ฮะ top 3เนี่ยมีมาดิ top 3 top 30 2ใบฮะ ไม่ธรรมดาฮะ โอเคฮะ เรามาลุยเลยฮะ ขอเกินสัก 30M นะ 30M พอเลย มาลุยเลยครับ 300 ได้การ์ดมา6ใบ ก็ได้5ใบแน่แล้ว ฮะ ใช่เหรอ ราคาเหลือ <laughs> ราคาเหลือแค่นี้นะฮะ ตอนนี้โคตรตกฮะ กดไปเลยฮะ ตอนนี้ฮิโกอินเริ่มมานะฮะ คือฮิโกอินน่าจะแพงสุดนะครับ ลุยครับ โอ้โห คือดูจากนักเตะแล้วราคาไม่คุ้มเลยฮะ เพิ่งมารู้มันตกขนาดนี้นะไม่ ไอเทมนี้เอาตรงคือไม่แนะนำซื้อนะฮะ โอเคฮะ เนี่ยฮะแพงสุดแค่30 ล้านนะฮะ ไม่คุ้มเลยครับ เอาว่าขอฮิโกอิน กับอินเนสตาแล้วกันนะ อยู่บาซ่าตามนั้นฮะสองตัวนี้เท่านั้น บูสเกตก็ได้ มา ไป โอ้โห 35,000 เย็ดเป็ด ข้ามๆไปเลยมา จบคลิปไป <laughs> ไอเทมนี้ไม่ควรเปิดนะ บอกไว้ก่อนนะฮะ จริงๆฮะ ไม่ควรนะ ฮิโกอินไป โอ้ ไอหำมอตต้า โอ้ top 30อย่างนี้ก็ไม่ออกก็ไม่ควรดีใจฮะตรงๆ โคตรเหี้ยม <laughs> โอเคฮะ top 32ใบฮะ ไป 10M ก็ภูมิใจแล้วไอ้หำ ลุย โอ้โห 2M เท่านั้นนะมาริโอนอยเออร์ครับ โคตร โคตร จุดจุดจุด ไม่อยากจะด่า โอเคฮะ มา ฮิโกอิน 3 2 1 กดครับ โอ้โห ดาวิดวิลเลียนนั้นนะ โอ้โห โคตรเหี้ยมครับ โคตรแย่ฮะ อย่าซื้อฮะ บอกเลยฮะ โอเคนะผมชอบ part นี้นะลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจะได้ทำคลิปต่อไปนะ ส่วนนี้เราก่อนพบกันตอนหน้าครับผม สวัสดีจ้า โคตรเหี้ย อย่าซื้อนะ บอกไว้ก่อนนะ ราคานักเตะมันแย่เกินไปครับ บายจ้า